คุณตู่
ครับนี่แหละครับคำว่าคุณตู่นี่แหละครับ
นะ ปรากฏว่าคุณกล้าดียังไงที่บอกว่ากล้าไปคุยกับเขาก่อนเลยก่อนอย่างแรกเลยมันเริ่มจากอะไรก่อน
เออ
เริ่มจากว่า
ลองย้อนกลับไป
เป็นงานครอบครัวช่อง3ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผมต้องไปแล้ววันนั้นอาจจะนอนดึกหน่อยมีสังสรรค์มีงานกันอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้าเราต้องไปพอไปปุ๊บสติอาจจะยังไม่เต็มร้อยก็ได้อาจจะยัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ครบเลยทำให้เห็นเขาแล้วก็เล็งเฮ้ยคนนี้บอกรุ่นน้องว่าชอบมากเขาสวยมากเล็งมาหลาย
เออ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขามารีนนท์
ปีแล้ว ผมรู้ครับผมดูอยู่ห่างผมแค่แอบซุบซิบกันเฉยๆพี่
แต่บอกว่าชอบมากตอนนั้น
กับรุ่นน้อง
ก็บอกว่าชอบมากแล้วอยู่ปุ๊บนางก็เล็งไว้ที่ผมแล้วนางก็ค่อยๆย่อตัวแล้วก็คลานเข้ามา
นางชอบไปพูดกับคนอื่นว่าเนี่ยคุณตู่คานเข่าเข้ามาหาเลยนะก็งานครอบครูทุกคนก็นั่งพื้น
งานครอบครัวเขาต้องคลานเข้ามาแล้วเขาก็มาทาบทามผมไปเล่นละครให้เขาครับผมก็เลยแบบ เลย
ตอนนั้นเรื่องวานาลีค่ะ
ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าถ้าโอกาสนี้ไม่ชวนเขาคุยนอกเรื่องอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่มีโอกาสนอกเรื่องละ
ก็ไม่ได้คุยละ
ก็ตอนนั้นใช้บีบีอยู่พี่
เออ
ก็เลยแบบคุณตู่ครับ
บีบีพิน
บีพินบี
บีบีพินก็บอก
ขอพิน
พิน
ขอพินบี
สมัย
บีพิน
บีจำได้เลย
โบราณมากครับโบราณก็เลยบอกว่าคุณตู่ครับ
บีบีพินใช่
คุณตู่ทำฟันดัดเสร็จหรือยังเพราะว่าทำฟันที่เดียวกันผมแอบส่องเขาแต่ร้านทำฟันแล้ว
เออ
อ๋อ
อ๋อคุณแอบมองเขาตั้งแต่ไปอยู่ร้านทำฟันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับผมแอบถามคุณหมอว่าพี่โดมนี่ใครอ่ะอ๋อคุณตู่ลูกนายไงก็อ๋ออ้าวเหรอลูกนายก็เลย
โอ้โห เออ
แอบส่องมาตลอดแต่ไม่กล้าคุยจนวันนั้นมีโอกาสมาถึงครั้งเดียวในชีวิต
เดินสวนกันบนบันได
บนบันไดเดินสวนกัน
ที่ขึ้นไปหาหมอฟันบันไดหมอฟันเขาจะแคบๆหน่อยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอเราลงมาแล้วเขาขึ้นไปพอดี
ส่วนกันตอมดี
ก็เลยสวนกันแต่เราไม่เห็นเขานะจำไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ผมจำเขาแม่นเลยฮะ
เลย
จำเขาแม่นเลย
มันเอาจริงความรักมันเหมือนกับละครอ่ะ
ค่ะ ใช
ครับ
่
คุณก็ทำอาชีพทำละครทำทีวีทำละคร
เป็นผู้จัดละคร
เออ
ความรักมันยิ่งกว่าละครแต่มันเป็นเรื่องจริงเอาง่ายๆถ้าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนก็เป็นแค่ลูกจ้างอ่ะ
ใช่
เออ
ครับ
คุณเองก็เป็นแค่ลูกจ้าง
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เหมือนลูกจ้างจะมาหลงรักลูกหลานเจ้านายอ่ะ
ครับผมครับ
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นกันอยู่ครับ ยังเป็นกันอยู่ครับพี่ ยังคงเป็นอยู่
จริงๆคุณตู่เอาจริงเคยมีความคิดประมาณว่าเฮ้ยเพราะสังคมคุณตู่ที่อยู่ก็คือเพื่อนๆก็จะแบบเป็นนักธุรกิจกัน
ใช่
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
สังคมตู่ก็จะเห็นว่ามีเพื่อนนักธุรกิจมีเพื่อนที่แบบบางคนไปเล่นการเมืองก็มีเยอะเหมือนกัน เคยคิดบ้างว่าวันหนึ่งฉันจะมีแฟนเป็นดารา
ไม่เคยคิดเลย
เคยคิดบ้างว่าวันหนึ่งฉันจะมีแฟนเป็นนายแบบ
ไม่เคยคิดเลยไม่มีอยู่ในหัวเลยเพราะว่าแฟนคนก่อนๆก็คือเป็นคนนอกวงการหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เชื่อไหมมดดำตั้งแต่วินมาจีบอะ ดารามาจีบเยอะมาก
จริงเหรอ
ช่วงนั้นคือแบบโอ๊ยทำไมฮอตขนาดนี้
แสดงว่า
ฮอตมาก
วินเปิดทางแล้วคุณวิน
เพิ่งเปิดทางฮอตเปิด
แล้ว
เปิดทาง
ทาง
ผมเลยคิดว่าอ้าวแล้วเราอยู่ตำแหน่งไหนนี่ทำไมข้างหลังมันเหยียบ
แล้ว
เราหมดเลย
โอ๊ยแต่ตอนนั้นฮอตเหลือเกิน
ไม่แต่ ค่ะ อยากย้อนกลับไปตอนที่แบบว่าไปขอบีบีพินเขา
เออ
เริ่มต้นจะคุยยังไงตอนขอบีบีพินน่ะ
ไปขอยังไงคะ
พอขอเสร็จบอกคุณตู่แบบดัดฟันเสร็จหรือยังก็เลยคุณตู่มีพินไหมก็เลยแลกกันนางก็ยังงงแล้วคือเรามีถ่ายรูปคู่ด้วย
ไม่คือ ถามเขาว่าถามเอาเขาบอกจะบอกว่าจะติดต่อไปเดี๋ยวติดต่อไปให้มาแคสนะนู่น
ค่ะ
มาแค่ละคร
นี่นั่น เขาก็ถามว่าแล้วคุณตู่จะติดต่อผมยังไงอ่ะ
เออ มีหยอด
เข้าประเด็นนะ
จะติดต่อไปยังไง
ลืม ติดต่อยังไงคุณตู่แลกพินกับผมไหมจะได้ติดต่อผมได้แต่จริงๆเราก็คิดว่า
อืม
นักแสดงช่องเราก็ติดต่อได้อยู่แล้ว
เราก็ติดต่อได้อยู่แล้ว
อ่
อ่ะ
ต้องหาคอนแทคได้อยู่แล้ว
า
จังหวะนั้นผมก็ลืมตัวสติแตกเหมือนกันเนี่ย
หมายถึงว่าตอนนั้นคุณคิดจะจีบไหมเอาจริง ที่บอกว่าคุณแล้วคุณจะติดต่อกับผมได้ไง
เอาจริงเอาจริง
มันก็แวบหนึ่งผมก็แค่อยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้อยากให้เขาจำเราได้อะอยากแค่
ว่า
เออ
นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเริ่ม step นั้นก่อนให้เขาจำเราให้ได้ก่อน
ทีนี้ พอได้บีบีพินไปแล้วแบบทักเลยไหมคะหรือว่ายังไง
โอ้โห พอดีมีรูปคู่ด้วยครับก็เลยบอกว่าคุณตู่ครับอย่าลืมส่งรูปมาให้ผมนะครับ
ค่ะ อ่า
เข้าทาง
เข้าทางพอดีขอพินแล้วขอรูปแล้วหลังจาก
ผมก็เลยเนียนครับ
แต่เขาส่งมาเป็นไงบ้างคุณตู่ตอนนี้เขาถามบอกว่าขอรูปหน่อยขออะไรหน่อย
ก็ไม่คิดอะไรก็ส่งให้แค่นั้นเองค่ะแล้วเขา
แล้วหลังจากนั้นมีการแบบแชทคุยกันไหมคะ
ก็ระหว่างเขาบอกเขาไม่คิดผมได้ฟุ้งไปใหญ่แล้วครับก็ส่งรูปมาให้ผมก็คิดไปไกลเลยแบบเลยชวนคุยไปเรื่อยใช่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 
ก็ชวนคุยนั่นแหละส่งรูปเขาก็ชวนคุยไปเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งคุณตู่บอกว่าณวันนั้น ตั้งแต่วันแรกบีบีพิน กลายเป็นแบบดาราก็กล้ามาจีบคุณมากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่แล้วดาราที่เป็นเพื่อนเขาด้วยนะ
ใช่ครับ
เออเหรอ
แปลกตรงนี้
ผมยังงงอยู่ทุกวันนี้ครับก็เลยแบบ
ก็คือเพื่อนๆคุณก็รู้ว่าเมื่อคุณอ่ะได้พินปุ๊บเหมือนผู้ชายก็ต้องคุยกันนะเฮ้ยจะจีบลูกนายกันว่ะจะจีบลูก
ใช่
เออ
นายลูกนายน่ารักกว่าอะไรอีกมันคงจะเป็นอย่างนี้ลูกหลานนายน่ารัก
ครับครับ
ก็เลยกลายเป็นแบบ หลายๆคนก็จะเข้ามาจีบคุณ
ใช่
แล้วตอนนั้นคุณทำยังไง
ก็คุยเหมือนเป็นเพื่อนนะคะคุยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องในวงการอะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้เพราะเราไม่ได้เป็นแฟนกับใครไงเราก็คุยได้หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่งงว่าแบบมาจากไหนเนี่ยงงมากจริงๆแล้วที่งงมากคือเป็นเพื่อนเขาด้วย
อืม ก็
เป็นเพื่อนที่อยู่ในช่องด้วยกันนี่แหละ
ใช
ใช่ครับใช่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 
่
จนวันหนึ่งอะไรที่ก็แบบว่าโอเคละ เราก็เห็นนามสกุลบางทีเราก็จะโอ้โหจะจีบดีเหรอวันนั้นความมั่นอะไรที่ว่าเอาละเว้ย คุณอยากจะรู้ไหมฮะจะขออนุญาตถามแทนคุณนะฮะ ความมั่นอะไรที่รู้สึกว่าเอาละเว้ย ฉันจะได้เขาเป็นแฟนอะไรคือความมั่นนะวันนั้น
เขาก็น่ารักกับผมเขาคุยดีครับก็เลยคิดว่ามัน
อ่า
หรือคุณจะต้องคุยดีกับทุกคนอยู่แล้ว
เขาโอเค
ก็คุยดีกับทุกคนนะ
แหมอย่ามาไม่งั้นไม่มาอย่างนี้หรอก
อ่า อ่า
ทีเงี้ยฮะโอ้โห มาอยู่ตัวรีบวะ
ไม่จริงๆมดดำรู้จักวินน่ะมาก่อนอีกใช่ไหมต้องรู้ความเฟี้ยวฟ้าวของเขาใช่ปะ
แหม
ก็ถึงบอกว่าต้องยอมรับว่าวินเป็นผู้ชายที่แบบว่า
เอาพูดสิ
ฮอต
เออ
ฮอตจริงๆเป็นนายแบบที่แบบว่าเป็นนายแบบที่แบบว่าทุกคนหน้าปกหนังสือทุกแฟชั่นวีคทุกห้องเสื้อต้องการทั้งหมดอ่ะ
เป็นในแบบด้วย
ค่ะ
ถูกต้องป่ะกว่าจะมาเป็นดารานะวันนั้นน่ะ
ใช่
อืม
ถามจริงๆว่าวันนั้นมันไม่ธรรมดาฮะเขี้ยวเล็บเยอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เขี้ยวเล็บเยอะ มีคนเยอะทุกคนลูกเศรษฐีหลายๆตระกูลเลยแหละใช้คำว่าลูกเศรษฐีมาชอบเขาเยอะ
นะ
ครับ
หลายๆตระกูลเลยนะฮะกล้าพูดว่าหลายๆ
อืม รอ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 
เหมาะเรื่องนี้มดดำรู้จริง
ตระกูลเลย
พี่มดดำพี่มดดำพี่
เรื่องนี้มดดำรู้จริง
ไม่ใช่
มดดำ
รู้ดีจริง
แค่มา หลายๆตระกูลเลยแหละ
ผมก็ไม่ได้พูดที่พี่มดดำ
ฉันก็เลยกำลังคิดว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ มายอมแพ้ผู้หญิงคนนี้
โอ้โหพี่พอรู้จักตัวจริงเขาน่ารักมากครับเขา รู้สึกว่าเขาเติมเต็มให้เราได้อะ
ค่ะ
เขาเป็นแรง เหมือนกับว่าเวลาเราเข้าหาคนอื่นอ่ะเหมือนเราต้องคอยไปพุชเขาแต่ว่าถึงเวลาตู่เขาพุชวินเยอะมากถึงว่าเฮ้ยเราได้กำลังใจเยอะมากจากผู้หญิงคนนี้ที่เราไม่เคยได้จากใครก็เลยแบบทุกวันนี้ก็สวัสดีก็มือขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างแบบว่าเล็บถอดหมดเลยครับพี่
แล้วคุณล่ะอยู่ดีวันหนึ่งเอาละเพราะคุณก็ไม่คิดว่าจะต้องมีแฟนเป็นดาราไม่เคยคิดว่าจะต้องมีแฟนเป็นเด็กในสังกัดวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอา เราเปิดใจให้กับนักแสดงคนนี้สิ
เชื่อไหมคะตอนที่มีข่าวหลุดออกไปว่าวินมาจีบอ่ะคือ gossip เอารูปไปลง เดินห้างด้วยกันแล้วรูปไปลงมีคนโทรมาหาเยอะมากผู้หญิงอดีตอะไรของเขาโทร
โอ้โหเหรอ
โอ้โหโทรมาเยอะเยอะจนแบบต้องบอกต้องถามวินว่าแบบเธอจะมีอีกไหมอ่ะมันจะมีมาอีกเยอะไหมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ขอเบอร์จากไหนไม่รู้นะคะแต่หาเบอร์แล้วก็โทรมาเล่าจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นแต่พวกนั้นไม่ทันเพราะว่าวินเนี่ย
ผมฟ้องตัวเองหมดแล้ว
จริงเล่าให้ฟัง
ผมแฉตัวเองหมดเลยหมดเปลือกเลยพี่
คือใช้เวลาประมาณ3 วันเล่าชีวิตตั้งแต่มัธยมจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยว่าก่อนนั้นเนี่ยทำอะไรมาบ้างซึ่งเขาบอกว่าแย่ไงบ้างคือเรื่องที่ผู้หญิงเขาเล่าให้เราฟังอ่ะ
เป็นเรื่องปกติเลย
คือเรารู้หมดแล้ว
เราก็ตอบ
เก่งมาก
แฉตัวเองก่อน แฉตัวเองก่อน
เลือกโชคดีตรงไหนไหม ตรงคุณเจอผู้หญิงที่เป็นแมน
ใช่พี่จริง
เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคุณจะตัดเรื่องจุกจิกจุกจิกรอบตัวทิ้งหมดเลย
คือตอนนั้นน่ะคิดแค่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขา ถ้าเราไม่เชื่อเราก็เลิกคบก็ไม่ต้องคุยก็จบแต่ถ้าเราเลือกจะเชื่อเขาอ่ะเราต้องเลิกรับโทรศัพท์ผู้หญิงพวกนี้ได้แล้ว
ค่ะ
The One Enterprise
นี่พวกเรากำลังจะเข้าตลาดหุ้น
ธุรกิจบันเทิงของมหาชน
Content creator ระดับแนวหน้าที่ผนึกกำลังรวมกัน
ครอบคลุมธุรกิจสื่อและความบันเทิงแบบครบวงจร
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเชิญคุณร่วมเดินทางไปกับเรา
ก้าวไปด้วยกันนะครับ
The One Enterprise จำกัดมหาชน พร้อมให้คุณมาร่วมเติบโตไปกับเรา
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.